การบันทึกเบิกเกินส่งคืน อาร์ หก ผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online มีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่น เรามาทราบความหมายของเงินเบิกเกินส่งคืนกันก่อนนะคะ เงินเบิกเกินส่งคืนหมายความว่า เงินงบประมาณรายจ่ายที่ส่วนราชการเบิกจากคลังไปแล้ว แต่ไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไม่หมด หรือจ่ายไปแล้วแต่ถูกเรียกคืน และได้นำส่งคลังก่อนสิ้นปีงบประมาณ หรือก่อนสิ้นระยะเวลาเบิกเงินที่กันไว้เบิกเหลื่อมปี ให้ส่วนราชการนำส่งคลังภายใน สิบห้า วันทำการ นับแต่วันรับเงินจากคลัง หรือนับแต่วันที่ได้รับคืน ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บสี่ เรามาเริ่มขั้นตอนการบันทึกเบิกเกินส่งคืนกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อรับเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ เช่น รับผ่าน อี ดี ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code จากนั้นให้บันทึกการรับเงิน โดยบันทึกบชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร บี ดี ผ่านระบบ New GFMIS Thai โดยบันทึกเดบิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์หนึ่ง เครดิต เบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท สองหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ทั้งนี้ให้ระบุวันที่ผ่านรายการตามวันที่ในใบเสร็จรับเงินด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สอง บันทึกการนำเงินส่งคลัง อาร์ หก ผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online โดยจะเกิดขาบัญชีดังนี้ เดบิต พักเงินนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง เครดิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ในขั้นตอนนี้จะต้องมีการอนุมัติ Approve โดยรหัสผู้อนุมัติ Authorizer ด้วยนะคะ ประเด็นที่สำคัญคือ ส่วนราชการไม่ต้องปรับปรุงบชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร เจ อาร์ แล้ว เนื่องจากธนาคารกรุงไทยได้ปรับคู่บัญชีในระบบให้เรียบร้อยแล้ว หากส่วนราชการบันทึก เจ อาร์ เข้าไป จะทำให้เงินสดในมือผิดดุล ทั้งนี้ให้ส่วนราชการปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ที่กคศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสาม ทับวห้าสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขั้นตอนที่สาม ในวันทำการถัดไป ให้ส่วนราชการบันทึกลดค่าใช้จ่าย หรือบัญชีลูกหนี้ และลดบัญชีเบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง โดยการบันทึกบชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร บี อี ผ่านระบบ New GFMIS Thai โดยการเดบิต เบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท สองหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ เครดิต ค่าใช้จ่าย รหัสบัญชีแยกประเภทขึ้นต้นด้วย ห้าหนึ่ง หรือลูกหนี้ รหัสบัญชีแยกประเภทขึ้นต้นด้วย หนึ่งหนึ่ง ข้อสำคัญคือ ให้ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทหรือ จี แอล ตามรายการเอกสารขอเบิก สำหรับการบันทึกเลขอ้างอิง สิบห้า หลัก ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกบชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร บี ดี การนำส่ง อาร์ หก ผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online และการบันทึกบชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร บี อี ให้ระบุอ้างอิงให้เหมือนกัน สิบห้า หลัก ซึ่งประกอบด้วย ปีคศสองหลักท้าย บวก เลขที่เอกสารขอเบิก สิบ หลัก บวก บรรทัดรายการค่าใช้จ่ายหรือลูกหนี้จำนวน สาม หลัก สำหรับกรณี รายการขอเบิกที่มีหลายบรรทัดค่าใช้จ่าย ให้บันทึกขั้นตอนการเบิกเกินส่งคืน ทีละบรรทัดรายการ ไม่ว่าจะเป็น รหัสศูนย์ต้นทุน รหัสแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ และรหัสกิจกรรมหลัก ทุกขั้นตอนให้ระบุข้อมูลตามเอกสารขอเบิกนะคะ การบันทึกเบิกเกินส่งคืน อาร์ หก ผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online มีขั้นตอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะนำความรู้สาระดีๆมาให้ท่านติดตาม อย่าลืมติดตามกันนะคะ